เนื้อเราซูวี สามสิบหก ชั่วโมงนะครับหนึ่งวันครึ่งครับผม แล้วก็เอามาอบเสร็จแล้วก็เอามาย่างเพิ่ม แล้วก็ย่างในซอสเนี่ยครับที่อยู่
โอ้ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel ลายแทงครับ กับผมโอกับ
เมย์ค่ะ
วันนี้เป็นคลิป vlog สั้นๆ ที่เรามาอยู่งาน Mlive Market นะครับ ตรงเนี้ยจะอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าชิดลมอยู่ติดกับอมรินทร์พลาซ่า
ใช่
แล้วก็โรงเรียน
มาแต่ค่ะ
อันเนี้ยจะเป็นบูธที่เวลาเราสามารถเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในเครือโรงแรม Marriott นะครับเขาจะมาเปิดบูธแล้วก็เขา co กับ Rabbit LINE Pay ไม่ค่อยขายของเลย ไม่รู้จะติดไมค์ตรงไหนไง
co กับ Rabbit นะคะ
นะฮะ
จะเป็น Rabbit เป็น
ใช่
Rabbit Card หรือว่า Rabbit LINE Pay ก็ได้
ใช่ครับ ก็คือที่เนี่ยจะไม่ใช้เงินสดเลยถ้าเวลามาซื้อกินที่นี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ก็เดินเข้ามาได้เลยแหละ แต่ว่าถ้าสมมติใครลงทะเบียนก่อนก็จะมี room voucher ด้วย สามารถมาเดินได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะครับ แต่ถ้าวันธรรมดาก็จะถึง สี่ ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น สี่ ทุ่มครึ่งนะครับเขาจะมีดนตรีสดเป็นบูธตรงนู้นด้วย บูธอันนี้คือโจโจ้จากเซนต์รีจิส ถ้าเห็นไอ้เครื่องปิดๆอันเนี้ยที่มันเป็นด้านบนอันเนี้ยนะ ก็คือใช้สแกนจากไลน์ได้ หรือว่าถ้าเป็นบัตร Rabbit ก็แตะตรงนี้ เป็นพาสต้ากับริซอตโต้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นบูธจากเซนต์รีจิสบาร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น afternoon tea นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ
เซตรวมของเราจะมีเป็นช็อกโกแลต จะมีเป็น ladybug ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้ง lobster ต้มยำ แล้วก็จะมีเป็น sponge ให้ในเซตค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็น sponge ในเซต
ใช่ค่ะ เป็น sponge แล้วก็จะมีชีสเค้กขายแยก ราคาหนึ่งร้อยบาท
นี่จะมี truffle mac and cheese ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ smoke brisket roll หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ smoke brisket roll
Indian food ครับผมกับมัสมั่นวากิว beef ครับผมร้อยสามสิบครับ
อืม
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เสิร์ฟกับโรตีครับ
อืม
ใหญ่ ๆ เลยครับผม
อ๋อ
เป็นวากิว beef
โอ้ยกลิ่นใช้ได้
กลิ่นหอมมาก
อันนี้จะเป็น butter chicken นี่ butter chicken
แนว herb herb หน่อย
จิออจิโอ
เป็นพาสต้าครับผมเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาปลาสลิดครับผมกับสปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเลแซนด์วิชพานินี่มีไส้โบโลเนสเนื้อไส้ไก่แล้วก็ไส้ผัก
Riverside Grill
เรามี quesadilla แล้วก็ taco beef and chicken อาหารเม็กซิกัน
W Bangkok The Kitchen Table
มีห้องโควอฟเฟิลตรงนี้ค่ะ เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นไอศครีมค่ะ coconut กับราสเบอร์รี่นะคะวันนี้
เนื้อเราซูวี สามสิบหก ชั่วโมงนะครับหนึ่งวันครึ่งครับผม แล้วก็เอามาอบเสร็จแล้วก็เอามาย่างเพิ่ม แล้วก็ย่างในซอสเนี่ยครับที่อยู่ในซอส
อืมแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองอากิระแบ็ก Marriott Bangkok Queen's Park นะครับ สยามทีรูมชิ้นบักเอ็กเลย เก้าสิบ เนาะแล้วก็อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ไก่ขมิ้นนะฮะอาหารจีนก็จะมี
ซาลาเปาไส้หมูแดงค่ะ แล้วก็เป็นปอเ
นี่ซาลาเปาหมูแดงนะฮะวันนี้เป็นทอฟฟี่แอปเปิลเบียร์ไอศครีมอันนี้เมนูก็เยอะเปิดด้วยของหวานเลยใช่ไหมครับ เบียร์ไอศครีมจากโฟร์พอยต์
นี่เป็น Hoegaarden แล้วก็ทอฟฟี่แอปเปิลนะครับ อย่างละสกู๊ปให้ taste ส่วนสีเขียวเนี่ยจะทำมาจากแอปเปิลนะครับทำเป็นคาเวียร์ส่วนสีส้มเป็นเจลลี่ที่ทำจาก Hoegaarden draft beer ครับ ข้างบนก็จะเป็นแอปเปิลครับ caramelize ก็จะกรอบๆหน่อยนึง ส่วนเล็กๆเนี่ยจะเป็น pretzel ครับ
เดี๋ยวชิมอันที่เป็นสีเขียวนะ กลิ่นขึ้นมานิดนึงแต่ไม่แรง
ปกติพี่โอเป็นคนเป็นคนกินเบียร์ไหมเป็นคนกินเบียร์
ไม่ดื่ม ตัวไอติมอะคล้ายๆรัมลูกเกดอะแล้วก็มีกลิ่นคาราเมลอะชัดตัวสีส้มๆกลิ่นเบียร์ขึ้นมาขมๆหน่อยขมมาที่หลัง
อืมแอปเปิลแอปเปิล
พอกินรวมกันทั้งหมดอ่ะมี texture กรุบๆมานิดนึงรสชาติหวานอ่อนๆมีเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงแต่ถ้ากินทั้งหมดด้วยกันอ่ะความเบียร์ไม่ได้จัด
นะคะ มีแค่กลิ่นเบียร์นิดเดียวเองกินได้ทุกคนแน่นอนเพราะว่าปกติเมย์เป็นคนที่ไม่กินเบียร์เลย
คือตอนเย็นเนี่ยเขาจะมีดนตรีสดด้วยคือตั้งแต่ห้าโมงไปแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมในแต่ละบูธแต่ละโรงแรมก็จะมาจัดเนี่ยจะเป็นกิจกรรมโซนเวทีด้านหลังคือแล้วพวกกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะแจกเป็นพวก voucher เอาไปใช้ที่โรงแรมของหวาน
ว่าเชิญต่าง
ของคาวพยาคิทเช่นนี่ก็จะเป็นอาหารไทยคั่วปูใบชะพูเย่าซาเปาเห็ดทรัฟเฟิล โอ้ เขาแนะนำหมูแดงหมูกรอบนะฮะร้านนี้ เจ ดับเบิลยู Marriott นะฮะก็มากินได้ที่นี่เลย Happy Hour ด้วยสองทุ่มไปแล้วก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยหลัง หลังสองทุ่มอันนี้ถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือยี่สิบนี่ถ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสิบห้าบาท โรซินี่
ๆกินชิ้นเดียวอิ่มเลย
ชิ้นหนึ่งนี้แบบใหญ่มากอ่ะเขาหั่นแค่นี้
อิ่มเลยอ่ะอันเดียวอ่ะ
ซิงโรสนี่นะฮะลูกใหญ่มาก โอ้ ที่มัสมั่นไก่แกงปูใบชะพลูซี่โครงหมูย่างเห็นว่าเป็นบูธแบบนี้ก็จริงนะแต่ของพรีเมียมแล้วก็ของน่ากินแบบเยอะมากเลยนะ
ของดีของเด็ดของแต่ละโรงแรมมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว
ค่ะขีดละหนึ่งร้อยเดี๋ยวพิเศษให้ได้
มี cold brew ด้วย ดิเค้กปกติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขายร้อยเดียวอ่ะ butterfly เบคอนขอบคุณครับ
กินเลยนะคะกินได้เลยค่ะ อันนี้วันนี้ขายดีเมื่อวานนี้ขายดีมากยังไม่มาเติม
butterfly เบคอน อืม
เป็นคุกกี้ของคาวอ่ะ
มันเหมือนจะหวานอ่ะแต่มันก็จะไม่หวานแล้วสุดท้ายมันก็หวานน้ำปลาหวาน
คือมันรวมความเป็นไทยอยู่ในนั้นจริงๆ
เป็น butterfly ที่แบบไทยๆ
อืมกลิ่น มีกลิ่นหอมกลิ่นกลิ่นหอมเจียวกลิ่นกลิ่นเครื่องน้ำปลาหวานอ่ะอืมอร่อยแบบแปลกมันแปลกมากกว่าไม่เคยกิน
มันเป็นความกรอบๆนุ่มๆด้วยเพราะมีความน้ำปลาหวานอยู่ข้างบนแล้วไงก็เหมือนกินมะม่วงน้ำปลาหวานอันนี้ก็เหมือนเอา butterfly ไปจิ้มน้ำปลาหวาน
กินเพลินๆดีอร่อยอร่อย
อารมณ์มันนั้นเลยอ่ะ นี่ผัดไทย
อืม รสชาติเปรี้ยวๆนิดๆอืมกลิ่นมะขาม
ชอบตัวไหนคะ
จะนวลๆเนาะทุกอันจะ base on หวานอ่อนๆพะแนงไหม
ยังไม่ครบอะคลาสสิก
นี่มันพะแนง
แต่ถ้ามันจะอร่อยมันอยู่ที่ส่วนผสม
อืม เขาใช้เนยจากฝรั่งเศสแท้ด้วยอันนี้มันได้กลิ่นเครื่องแกงอ่ะ
มันมีความเผ็ดปลายลิ้นเล็กๆเวลาเราเคี้ยวมันคือขนมนะคะทุกคนแต่ว่ากินแล้วมันมีเผ็ดปลายลิ้นเล็กๆอ่ะ
อืม นี่เขาจะมีโซนที่จัดเอาไว้ให้เรานั่งกินด้วยนะครับ Seasonal Taste อารมณ์หมูปิ้งผัดไทยก๋วยเตี๋ยวลุยสวนพิซโซ่เกี๊ยวซ่าไก่ซูชิซาชิมิแซลมอนลายสวย
ตัวนี้เป็นบูเชสต้าค่ะ มีต้มยำกุ้ง แล้วก็ลาบไก่ แล้วก็เป็นคลาสสิก จะมี tomato onion แล้วก็
อืม
garlic ค่ะ
เยลลี่ตะไคร้ว่านหางจระเข้แซลมอนซอสห้ารส
มี passion fruit white choc แล้วก็ salted caramel dark choc
Salted caramel เป็น
Salted caramel
dark chocolate
รสคาราเมลขึ้นมาแล้วก็
หอม
จะเค็มปลาแรมมากกว่าที่อื่นบางที่
ครับผมเชฟไม่ได้ใส่ถุงมือทำครับ
<laughs> เราชอบนะตรงที่มันไม่ได้
มันไม่หวานมาก
ไม่หวานเกินไปมันมีเค็มมาตัดอันนี้ passion fruit white chocolate นะฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตักให้อ่ะ
กลิ่นเนี่ยมันเหมือนจะหวานแต่พอหวานปุ๊บว่ามันจะเป็นรสเหมือนเรากินเสาวรสเลยอ่ะมันก็คือ passion fruit แล้วแหละ
ครับ
อันเดียวกัน
มันมันมันจะไม่ใช่เชอร์เบตตัวนี้มันเป็น white chocolate
เป็นเสาวรสที่มีรสหวานของช็อกโกแลตเข้าใจ
พอเราได้กลิ่นปุ๊บว่ามันเหมือนจะหวานมันเหมือนเราจะกินไอติม white chocolate ไงแต่มันจะมีเสาวรสพุ่งตัดขึ้นมาแทรก
แล้วสุดท้ายก็จบด้วย
เฮ้ยใช้ได้
white chocolate อีกทีหนึ่ง
อืมเราคุบละห้าสิบ
แต่จริงๆผมให้เกินด้วย
คุณค่ะโอผลไม้
ขอบคุณครับ ชิ้นค่อนข้างหนานะเนี่ย
โอ้ยชิ้นหนาทีเดียวนะ
จะบอกว่าความสุกคือกำลังดีมาก
นุ่ม นุ่มมากเลย
ไม่ไม่ overcook ไป
ไม่แห้งไม่อะไรเลยมันนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็ซอสมีความเผ็ดนิดนึง
มันนุ่มใช่ จะเป็นรสหวานพุ่งขึ้นมาแล้วก็มีเผ็ดตัดขึ้นมาแทรกหน่อย
แล้วก็ตามด้วยรสเปรี้ยวแล้วก็เค็มตาม
มันเลยเป็นรสที่แบบน่ากินได้เรื่อยๆอ่ะไม่เลี่ยน อันนี้จะเป็นบูธ
เป็น member ของคลับ Marriott ครับเป็น
อื
อ๋อ
สมาชิกรายปี
ม
ก็คือเป็นส่วนลดต่างๆของโรงแรมอะนะครับ ในแพ็กเกจตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวอ่า complimentary ทานฟรีสำหรับ สอง ท่านนะครับ มื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้ยกเว้น Sunday brunch นะครับ จะเป็นให้ ห้า โรงแรมเลย ก็ราคาจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสมาชิกรายปีตรงนี้นะ
ก็ถ้าสนใจลองมาดูที่บูธนี้ได้นะครับเขาจะเป็นบูธที่อยู่ด้านหน้าตรงข้างๆแลบบิทเลยใครที่ใช้บริการบ่อยๆหรือแบบมากินบ่อยๆนะฮะก็เชิญตรงนี้ได้ แปดพันห้าร้อย นะครับก็รายปีทั้งปีเลยใช้ได้ในเครือทั้งหมด
เอ่อพวกที่พักพวกอะไรอยู่ด้วยปะ
ที่พักจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้โหก็เยอะนะครับ
คือมันก็แบบ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
แล้วให้ไปสิบใบเลย
มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียวค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะกินจริงๆแล้วเออมันมีเม็ดๆอะไรสักอย่างเมื่อกี้เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยอ่ะ
มันเปรี้ยวแล้วมันก็ขม
เปรี้ยวๆขมๆ
เปรี้ยวฝาดแล้วก็ขมแต่เปรี้ยวมากเลย
รสชาติคล้ายๆมะกอกอ่ะแล้วก็มีบูธเบียร์ด้วยมีเครื่องดื่มนะครับตรงกลางตรงนู้นแกงคั่วปูใบชะพลู
ใช่มีเนื้อปูจริงๆนี่คือแอบกินไปประมาณ สองสาม ชิ้นแล้วนะแต่เขาให้แบบนี้แล้วก็ให้อีกก้ามใหญ่ๆนี้มาอีกหนึ่งชิ้นน่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือเราเลือกได้ด้วยนะทุกคนว่า เราจะเอาเป็นข้าวสวยหรือว่าเอาเป็นเส้นหมี่
ใช่ไหมปูเนื้อแน่นแล้วก็แกงเนี่ยรสชาติจะอ่อนๆแต่หอมเครื่องแกงใบชะพูก็ไม่ขมอ่ะนี่ชิมนี่ว่ะมันคือ rock shrimp กุ้งอะไรสักอย่างคือด้านบนเนี่ยมันเหมือนเหมือนจะเป็นเบคอน ที่เอาไปทอดเป็นเบคอนที่ทอดจนแข็งๆที่เขาจะชอบชอบโรยบนพวกคาโบนาร่า
นี่นะ ไม่รู้มันโฟกัสไหมอ่ะลองดู
เดี๋ยวชิม
มันเด้ง
อืม เด้ง
เด้งสู้ฟันมากเลยอ่ะ
แล้วซอสอ่ะมันเป็นเผ็ดปลายลิ้นแล้วก็มันมัน
เผ็ดอ่อนๆไม่เผ็ดมากรู้จักกุ้งกุ้งดีมากกุ้งเด้งมาก
อืมคือเยอะแล้วก็เต็มมากกินกับเบคอนแล้วแบบเออมันได้ texture เหนียวๆแข็งๆมาตัดนิดนึง เออพูดง่ายมันเหมือนเป็นอีเวนต์โปรโมทโรงแรมอะโปรโมทห้องอาหารโรงแรมอะดังนั้นเขาจะเอาเมนูที่ขายดีในแต่ละที่อะคือบางที่อาจจะลดราคาบางที่ก็ราคาปกติต้องลองมาเดินดูคือปกติอะที่เราอะไม่ค่อยได้ทำคลิปอาหารไทยเพราะรู้สึกว่าอาหารไทยหากินไม่ค่อยง่ายนะที่ที่รสชาติดีๆแล้วอร่อยเพราะจริงๆอาหารไทยอะเป็นอาหารที่แบบมันละเอียดอ่อนและขั้นตอนในการทำอะไม่ได้ง่ายนะนี่คือขนมจีบนะฮะ
พูดไม่ง่าย ดูค่ะนิ้วโป้งเลยดิ
เออดูนิ้วเราดิโอ้โห ก็ประมาณเท่าไหร่นะเก้าสิบร้อยหนึ่งอะ
ใหญ่มาก
จิ้มจิ้งโฉนะคือบรรยากาศการเดินกินอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ถ่ายเหมือนคลิปอื่นนะมันต้องเน้นง่ายๆพกง่ายๆหน่อยอ่ะนี่ดูดิกุ้งเป็นกุ้งอ่ะ
อุ้ย เนี่ยเขาเรียกขนมจีบกุ้ง
อืม
กุ้งเต็มเต็มเป็นการเคียงปู
เนี่ย น่าจะเป็นกุ้งดูจากสีอ่ะดูดิ
ข้างบนนี้เขาราดไข่มาใช่ไหม
อืมเป็นไข่ เนื้อสัมผัสอะมันคือกุ้งแต่กลิ่นปูมันขึ้นมาเยอะมากเห็นไหมเห็นปูวะใช้คำว่าสมราคาคือของแต่ละเมนูอ่ะดูแล้วเก้าสิบร้อยหนึ่งไม่ถูกนะครับนี่คือปอเปี๊ยะกุ้งดูดิ นี่คือความยาวหนึ่งคืบนะฮะถามว่าอมน้ำมันไหมก็จับดูมือก็มันมันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ดูเยิ้มนะ
พี่โอไม่ขอจิ้มบ้าง
หืม แป้งด้านนอกมันกรอบนะแต่แป้งบางเขาทำแป้งได้บางมากดูดิแล้ว texture กุ้งคือเต็มมากอ่ะ
สามอันร้อยห้าสิบอันละห้าสิบบาท
เออ ไม่ถูกแต่หากินที่ไหนไม่ได้แล้วราคาเนี้ย
ตั้งแต่ต้นถึงปลายอันจริงๆอ่ะ
ทุกคำอ่ะเนี่ยการให้ดูทุกคำเลยอ่ะแต่ว่าถ้าไม่จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะรู้สึกเค็มเค็มในคอนิดนึงอือหือเห็นอะไรไหมโหเป็นกุ้งแออัดมากอ่ะคือกัดเข้าไปอ่ะเจอกุ้งทุกคำปริมาณในแต่ละอย่างนะเหมาะสำหรับมาเดินเนี่ยสามคนแล้วกินคนละชิ้นนี่ดูดิ
เขาแกะอย่างนี้มาให้เราด้วยนะทำให้เราแบบสามารถจิบง่ายๆ
โห ดูดิ อันนี้คือเนื้อที่เขาซูวีนานสามสิบหกชั่วโมงด้านนอกเขาจะมีแตงกวามานิดนึงอืมรสชาติซอสจะคล้ายๆซอสพิซซ่า
สามสิบหกชั่วโมง บิดดีๆนี่เอง
อืม ซอสเขาหอมอะ
มันหอมกลิ่นกริวอ่ะ
มีความคล้ายๆซอสมะเขือเทศแต่เป็นซอสมะเขือเทศของพิซซ่ารสชาติจะออกหวานนำ
แล้วก็มีความเปรี้ยวจากแตงกวาดองแตงกวาดองแล้วก็มัสตาร์ดค่ะตัวเนื้อไม่ได้ยุ่ยเท่าที่อย่างที่คิดนะ
ขนมปังด้านนอกจะกรอบๆด้านในจะนุ่มแล้วเออมันมีความเปรี้ยวจากแตงกวาดองมาตัด
ซี่โครงหมู เมื่อกี้เมย์แอบฉีกดูดิคือมันนี่คือซี่โครงหมูนะแต่มันยุ่ยแบบเนี้ย
อันนี้เราเอามาตากลมไปสักพักนึงแล้วด้วยลองกินแบบไม่จิ้มก่อนนะ
หอมซอสหวานหวานค่ะ
ด้านนอกจะแห้งนิดหนึ่งไม่รู้ว่าเพราะเราสั่งมาตากลมไว้นานด้วยหรือเปล่าก็นานพอที่จะกินในพวกที่ผ่านมาเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะอันนี้เป็นซี่โครงแจ่วมั้งไก่ย่างขมิ้นเขาโรยอันนี้มาด้วยอ่ะ
ไม่
อืม ไม่เลี่ยนมากนะแต่หอมขมิ้นถ้าไม่จิ้มไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่จะเป็นเค็มอ่อนๆ
มีกลิ่นขมิ้นที่เตะจมูกขึ้นมาเลยอ่ะ
นี่ร้านเดียวกันมีซี่โครง อืมซี่โครงร้านเนี้ยไม่ได้เน้นเปื่อยจะเน้นรสชาติเข้มข้นรสชาติอาจจะหวานนำออกมาก่อนเลยอะน้ำจิ้มออกเค็มอะนี่คือซาลาเปาเห็ด
ทรัฟเฟิล
โอ้ย โห เนื้อด้านนอกเขาใช้อะไรไม่รู้อะ หืม มันหอมแต่แป้งว่ะ
ขมๆนิดๆเนาะ อืมหอมทรัฟเฟิลจริงด้วย
ยกขึ้นมาเนี่ยกลิ่นชัดมากเลยอะ
อืม
เฮ้ยคุ้มอันนี้ต้องลองถ้ามาต้องกินเวลากินนะตอนแรกเนี่ยอยากบอกเลยให้กินชิมแป้งก่อนแล้วหลังจากนั้นอ่ะกินทั้งหมดลืมบอกตอนแรกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์
ไม่ทันละ
คนดูก็น่าจะรู้นะ โอ้ย
โอ้ย
เซลลี่จีสนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะกินเค้กจากอุ้ยดูเนื้อมันดีอันนี้ขายแยกกับ afternoon tea นะ
ขายอยู่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท อืมละมุนมากเลยอ่ะมันเนียนเนียน
เนื้อละลายไปเลยอ่ะเนื้อเนียนมาก
เนียนนุ่ม
เหมือนจะหวานแล้วมันมีตัดเป็นเปรี้ยวแบบชีสเค้กเข้ามา
อร่อยว่ะ
ควรสั่งเป็น afternoon tea แล้วสั่งอันนี้มาเพิ่มเพราะว่าถ้ากินกับชาน่าจะเข้ากันชอบอะไรสุดอืม
แกงคั่วปูใบชะพู
ถ้าเราชอบสุดวันนี้นะขนมจีบกุ้งนี่คือวอฟเฟิล
วาฟเฟิลฮ่องกง
เป็นครีมสดใช่ไหม
หวานอ่อนๆหวานอ่อน
หวานนวลๆหวานหอม
อืมแป้งกรอบอืมถ้าไม่กินเสียดายมากเลยนะตัวแป้งวาฟเฟิลมันยังอุ่นๆอยู่เนาะมันอุ่นๆร้อนๆไอตัวครีมมันไม่ได้เย็นหรอกแต่ว่ามัน
เพราะมันอยู่คู่กับความอุ่นอะ
เออมันอยู่คู่ความอุ่นอะมันเรา
ความ normal ของมันมันเลยดูเย็น
คือของข้างนอกมันของแป้งอะมันกรอบแต่ข้างในอะมันมีความคล้ายๆพอนเดอริงมันจะมีความแบบหนึบๆอะของแป้งอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งคลิปแบบนี้จะเป็นคลิปที่เป็นอีเวนต์พิเศษอะไรพวกนี้ดังนั้นถ้าจะเจอคลิปแบบนี้ได้เร็วสิ่งสำคัญคือต้องกดกระดิ่งเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนไปบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ